คำเตือน มีคำหยาบคายในคลิปน้องๆหนูๆที่เพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้ ควรใช้จักรยานในการปั่นเอ้ยใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรให้พ่อแม่มานั่งดูด้วยเพื่อคำแนะนำนะจ๊ะ
บอกรัก channel Junoiz หน่อยดิ
รักรักนะครับ Junoiz รักรักนะครับทำ
นะครับพี่เดอะสกา
เออเออ โอเคครับผมก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Junoiz นะครับผมวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนสมัคร Roblox นะครับสำหรับเด็กน้อยที่อยากจะเล่นนะ ก็ง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรยากมาเริ่มกันเลยดีกว่าตอนแรกนะครับมันให้เราตั้งวันเกิดนะอันนี้เราไม่ต้องตั้งตามความเป็นจริงก็ได้นะครับเพราะยังไงอ่ะตอนที่ยืนยันตัวตนอ่ะมันก็ต้องยืนยันกับบัตรประชาชนอยู่แล้วมึงตั้งยังไงก็ได้อะเออตั้งไปเถอะเอาโอ้โหโคตรแก่เลยวะต่อไปนะครับเป็นชื่อนะครับ username ก็คือตั้งชื่อตัวละครเราไปเลยนะ ชื่อตัวละครเนี่ยก็แบบ อย่าเอาชื่อจริงเด็ดขาดนะครับน้องๆหนูนะพี่ขอเตือนเลยนะว่าแบบอย่าเอาชื่อจริงเพราะว่ามันอันตรายมากนะครับมันอาจจะเอาชื่อเราไปแอบอ้างหรือเอาชื่อเราไปทำนู่นทำนี่ได้นะให้เอาเป็นนามแฝงนามสมมติแบบตัวการ์ตูนตัวละครอะไรเงี้ยก็ได้อะหรือคิดขึ้นมาเองอ่ะสมมติพี่เป็น Junoiz ใช่ไหมก็จะตั้ง Junoiz นี่อ่ะอ๋อไม่มีคนใช้แหละเวนจริง Junoiz หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะนี่ไม่มีใครรู้เลยว่ากูเป็นใครอะไรเงี้ยต่อไปเป็นรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเนี่ย ควรจะมีเอ่อเป็นตัวอักษรแล้วก็มีตัวเลขนะฮะเดี๋ยวพี่ขอตั้งตามใจเลย โอเคนะครับได้แล้วพอสร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็เลือกตัวละครเพศเลยนะ เลือกเพศเลือกเพศ เอาเพศ male ไปเลย sign up ไป รอรอรอนี่ไงพอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็จะทำอะไรกับ Roblox ก็ได้จะเล่นเนิ่นเล่นนี่อะไรเงี้ยไปเออไปปล้นธนาคารไปวันพีซอะไรอ่ะเออเล่นได้ชิลเลยนะครับน้องๆที่อยากจะสมัครก็ทำตามคลิปนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสุขสันต์วันปีใหม่นะครับน้องๆหนูๆเอออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะห้ามลืมเด็ดขาดนะครับไปแล้วบ๊ายบาย